ความสะอาด
เอาไปด้วยไง
ความสะอาดปกติมีขี้ฝุ่นเล็กน้อย เช็คระดับน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ ระดับน้ำกลั่นปกติครับ เช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ระดับน้ำมันเครื่องผิดปกติครับเกินระดับ เช็คระดับน้ำมันในไฮดรอลิกนะครับ น้ำมันในไฮดรอลิกนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกอยู่ปกติครับ ระดับน้ำหล่อเย็นนะครับ เปิดไม่ได้เพราะ
จะบึ้ม ไม่เปิดนั่น
ใช่ครับ ระดับน้ำหล่อเย็นปกติครับ พอ รอยรั่วซึมของน้ำมันเครื่องมีซึมตรงฝาวาล์วเล็กน้อยครับผิดปกติ ก็ รอยรั่วซึมน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันหล่อเย็นปกติครับ
รั่วปกติหรือ ว่าไม่มี
ปกติปกติไม่รั่วครับ
ปกติแม่ ตะกี้พูดว่ารั่วปกติ
ระดับน้ำมันเบรก ปกติครับ เช็ค โซ่ สายไฮดรอลิก โซ่กับสายไฮดรอลิกปกติครับ สายพานนะครับ ความตึงปกติครับ สภาพสายพานผิดปกติครับ มีรอยแตกเล็กน้อย ครบครับ
ครบก็ทำขั้นตอนต่อไป